พี่เปิ้ลเริ่มลดความอ้วนมานานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วค่ะ
2 เดือนกว่าล่าสุดน้ำหนัก
ได้ผลลัพธ์
61.6 ใบแรกน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 69.7ค่ะ
ในระยะเวลา2 เดือน
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ลดโดยการคุมอาหารอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
พี่คุมยังไงบ้างครับ
ตามคำที่อาจารย์แนะนำมาค่ะว่าให้กินก๋วยเตี๋ยวเส้นวุ้นเส้นไม่ซดน้ำแล้วก็งดของทอดงดผลไม้
คิดว่ายากเกินไปสำหรับที่ทุกคนจะทำได้ไหม
ถ้าวันแรกยากค่ะ
แล้วผลลัพธ์หลังจากการลดปัจจุบันพี่เปิ้ลอายุ
ค่ะ
44 Metabolic Age ของพี่เปิ้ลนะครับอายุร่างกาย 36
สาวมาก
ทำไมพี่เปิ้ลเลือกจะคุมอาหารอย่างเดียวแล้วไม่ออกกำลังกายครับ
ขี้เกียจค่ะ
ขี้เกียจ
มีแรงบันดาลใจอะไรคะทำไมถึงยอม fight ต่อ fight the fat กับมันอย่างนี้
ก็เพื่อสุขภาพอะค่ะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าคุณมีโอกาสเสี่ยงแล้วที่จะเป็นความดันสูง
อ๋อ
ก็เลยต้องเพื่อสุขภาพของตัวเองเลยอะค่ะ
หลังจากที่พี่ลดมาแล้วพี่รู้สึกกับยังไงกับตัวเองครับ
เบาตัวมากเลยค่ะแล้วก็มั่นใจมากขึ้นจริงๆค่ะเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้ใส่ได้หมดแล้วค่ะดีใจจริงๆ